อันซื้อน้ำมันมาไว้ทา ไว้ทานี่มันผักกระแยงบ่มียายก็เรียนไปเก็บใบเหี่ยวใบแห้งมันอยู่มันกับบ่มีกินมันเนาะ เลยจำเป็นต้องสับรอยเอามาหอยเก่าในละลงบ่เอาน้ำมันลงน้ำ น้ำมันถิ่มแล้วแก้บ่ได้บัดนี้ก็คือถิ่มแล้ว ยากน้ำหมักหอยถุงเดียวก็เอาผักชีผัก อีตูผักเอ่อ อีเลิศใส่พ่อ เดี๋ยวมันจะแข็งเกิน เป็นน้ำตรงเรียงเลยบาทเนี่ย ข้าวเบื่อเอาอัน ใส่เนาะค่ะเนาะ พริกกระเด็ดใส่เอา สวดจ้า ครอบครัวนี้จะเน้นแบบนั้นน้ำมันจะไม่ค่อยกิน อันซื้อน้ำมันมาไว้ทา ไว้ทาเอาอัน ปกติยายอมมะขอยายจะบ่มักใส่ใบมะกรูดแต่ว่าอันนี้มันจำเป็นมันบ่มีแนวดับกิน ยายก็เลยใส่ใบมะกรูดน้ำ ใส่ให้มันมันผักอันนี้นะมะอื้อ เป็นสีเหลืองๆมันก็จะน่ามันขาดไอ้ผักกระแยง น้ำมะขอยนี่ยายกระเทศที่หมดนะคะน้ำเกายายเทศที่หมดยายมันเดือดแล้วยายก็เอา ปรุง กล้องก็จะอยู่ไก่เนาะค่ะเนาะแต่ก็รู้ว่ายายหน่อยเจียวไข่นะคะเนาะ ขณะนี้ยายน้อยเจียวไข่ ยายจะใส่ใบเตยแทนใบมะกรูดแล้วก็ผักกระแยง สุดยอดแต่ว่าอันนี้เตะจมูกอยู่กินไม่ได้ค่ะอย่าหาทำไม่ซื้ออีกแล้ว ขณะที่ล่อเอามาคอยมันเดือดยายก็เอาไข่ตีไข่ใส่ถ้วยใบซีหน่วยนะ ค่ะ ทีนี้เอามาคอยกระตักใส่ถ้วยไปเลยพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็เอาผักชีผัก อีตูผักเอ่อ อีเลิศใส่พ่อ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินนะคะจ้าก็จะเจียวไข่การที่ไม่ได้กินน้ำมันซะเลยก็ไม่ดีมันต้องมีบ่แม่นว่าบ่ให้กินซะเลยนะคะกินนิดๆหน่อยๆเนาะยาก็จะใส่แต่ซีอิ๊วขาวใส่เนาะค่ะเนาะ พริกกระเด็ดใส่เอา สวดจ้า จะใส่น้ำตาลดีกว่า ลูกข้างๆ นี่คือน้ำใบเตยนะคะยายต้มไว้ ต้มไว้สำหรับให้มันเย็นแล้วยายก็จะไปปั่นผลไม้ นี่ <laughs> ได้กินแล้วก็ยังข้าวยังไงก็ยังข้าวเขาจะไม่ได้โขก <laughs> ไอ้ที่โขกคือโขกตะไคร้โขกหอม หอมแดงนะคะซีนัวยายก็ใส่ซีหยดค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อให้ไข่ฟู การใส่น้ำตาลนี่เฮ็ดให้พี่น้องคะก็ยังว่ามันกินบ่ได้กินบ่ได้แกมะหอย <laughs> แก้สิแก้ไขอีกรอบสองถ้ากินบ่ได้นี่ก็คือถิ่มนะคะอาจจะได้เจียวทีนึง จะบ่ค่อยกินไข่เจียวจะพากันกินไข่ต้ม ไข่ต้มไข่ขั่วก็ยังสั่นนะคะ <laughs> กินได้บ่ได้บัดนี้ก็คือถิ่มแล้วล่ะ โอ้ยเป็นน้ำตรงรวง ไข่ฟูเด้อพี่น้อง หรือไม่ก็บางคนก็จะบีบมะนาวใส่แต่ยายบ่ใส่ดอกยายเปรี้ยว <laughs> ยายใส่น้ำตาลเลือกที่เจ้าไข่ เจ้าไข่ ไข่เด้อ อู้น่ากิน ไข่เอามาไว้ค่ะเจียวไข่ <laughs> แต่ลูกเขาบ่รู้เขาบ่ได้อ่านเขาบ่ได้เบิ่งพักทาทอด ก็ไว้ผักทาไว้ทานเฮ็ดกับข้าว ลูกมาลูกบ่รู้ลูกก็ไปเอาไปทอดเบิดเขาไปทอดลูกชิ้นทอดหยังนั่นค่ะแล้วก็เอาผักชีผัก อีตูผักเอ่อ ที่เลิศใส่พ่อ เดี๋ยวมันจะแข็งเกิน เอาบวบใส่ด้วยนะคะ ใส่เนาะค่ะเนาะ พริกกระเด็ดใส่เอา จวดจ้า อยากกิน มันซื้อมาเป็นสีดำๆมันก็บ่เป็นตะกินเนาะมันกระยะแยงอยู่นะคะ ชิมก่อนบัดนี้ซดน้ำได้ตามสบาย ใส่เนาะค่ะเนาะ พริกกระเด็ดใส่เอา จวดจ้า นะคะจ้าก็จะเจียวไข่การที่ไม่ได้กินน้ำมันซะเลยก็ไม่ดีมันต้องมีบ่แม่นว่าบ่ให้กินซะเลยนะคะกินนิดๆหน่อยๆเนาะยากก็จะใส่แต่ซีอิ๊วขาว นะคะยายก็จะเจียวไข่การที่ไม่ได้กินน้ำมันซะเลยก็ไม่ดีมันต้องมีบ่แม่นว่าบ่ให้กินซะเลยนะคะกินนิดๆหน่อยๆเนาะยายก็จะใส่แต่ซีอิ๊วขาว เป็นน้ำตรงเรียงเลยบาดเนี่ย ข้าวเบื่อเอาอัน ใส่ให้มันมันผักอันนี้นะมักอื้อ เป็นสีเหลืองๆมันก็จะน่าที่นี้ก็ยังข้าวอยู่รอบนี้ยาย เฮ็ดน้ำมันใหม่โดยการเอา ฟักทองนะคะมาปั่น ปั่นใส่แทนข้าวเบื่อเนาะเอามาไว้ค่ะเจียวไข่ <laughs> แต่ลูกเขาบ่รู้เขาบ่ได้อ่านเขาบ่ได้เบิ่งพี่น้องคะก็ยังว่ามันกินบ่ได้ กินบ่ได้แกมะหอย <laughs> ยายสิแก้ไขอีกรอบสองถ้ากินบ่ได้นี่ก็คือถิ่มนะคะ มันขาดไอ้ผักกระแยง น้ำมะขอยนี่ยายก็เทถิ่มหมดนะคะน้ำเก่ายายเทถิ่มหมดยายมันเดือดแล้วยายก็เอา ปรุง มันขาดไอ้ผักกระแยง น้ำมะขอยนี่ยายก็เทถิ่มหมดนะคะน้ำเก่ายายเทถิ่มหมดยายมันเดือดแล้วยายก็เอา ปรุงเรียแบบว่าโอ้ยมันบ่แม่นน้ำมันทอดอันแม่ซื้อมาตำบักแพง <laughs> ยายซื้อน้ำมันงาน้ำมันหยังไปสั่นละจ้ะ มันแพง อันนี้เราขาดไม่ได้เราต้องกินทุกวัน แต่ก็นานๆมันขาดไอ้ผักกระแยง น้ำมะขอยนี่ยายก็เทถิ่มหมดนะคะน้ำเก่ายายเทถิ่มหมดยายมันเดือดแล้วยายก็เอา ปรุงแล้วนะคะซีนัวยายก็ใส่ซีหยดค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อให้ไข่ฟู การใส่น้ำตาลนี่เฮ็ดให้แบบว่าโอ้ยมันบ่แม่นน้ำมันทอดอันแม่ซื้อมาตำบักแพง <laughs> ยายซื้อน้ำมันงาน้ำมันหยังไปสั่นละจ้ะ มันแพง พี่น้องคะก็ยังว่ามันกินบ่ได้ กินบ่ได้แกมะหอย <laughs> ยายสิแก้ไขอีกรอบสองถ้ากินบ่ได้นี่ก็คือถิ่มนะคะนี่คือน้ำใบเตยนะคะยายต้มไว้ ต้มไว้สำหรับให้มันเย็นแล้วยายก็จะไปปั่นผลไม้ แล้วก็เอาผักชีผักอีตูผัก ที่เลิศใส่พ่อ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินนี่คือน้ำใบเตยนะคะยายต้มไว้ ต้มไว้สำหรับให้มันเย็นแล้วยายก็จะไปปั่นผลไม้ พี่น้องคะก็ยังว่ามันกินบ่ได้ กินบ่ได้แกมะหอย <laughs> ยายสิแก้ไขอีกรอบสองถ้ากินบ่ได้นี่ก็คือถิ่มนะคะก็มาก็ใส่เลยโอ้ยยายก็เลยเสียดาย เสียดายของ เสร็จแล้วนะคะไข่เจียวยายน้อย ตั้งกระทะขึ้นเจียวไข่ไปด้วยอุ้ยหมอนี่ก็เดือดพอดีก็เป็นอันพ่อเลยนะคะเพราะว่าย่ายชิมน้ำพอดีเลยพี่น้องคะก็ยังว่ามันกินบ่ได้กินบ่ได้แกมะหอย <laughs> ยายสิแก้ไขอีกรอบสองถ้ากินบ่ได้นี่ก็คือถิ่มนะคะนี่มันผักกระแยงบ่มียายก็เลียนไปเก็บใบเหี่ยวใบแห้งมันอยู่มันก็บ่มีกินมันเนาะ เลยจำเป็นต้องแบบว่าโอ้ยมันบ่แม่นน้ำมันทอดอันแม่ซื้อมาตำบักแพง <laughs> ยายซื้อน้ำมันงาน้ำมันหยังไปสั่นล่ะค่ะ มันแพง ไปแล้ว พ่อชิมน้ำมันอ้อมคอยคือส่งเผ็ดเผ็ดว่ะ <laughs> อืมได้เด็ดมาพริกใส่หน่วยหนึ่งเดี๋ยวใครซื้อได้ครับจะใส่น้ำตาลดีกว่า ลูกข้างๆก็มาก็ใส่เลยโอ้ยยายก็เลยเสียดาย เสียดายของ